คำเตือน เทปนี้มีการสปอยเนื้อหางานคอนเสิร์ต Final เจ็ด Rebirth วันนี้งาน Final เจ็ด Rebirth Orchestra World Tour รอบแรกที่ลอสแองเจลิสก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้มีข้อมูลไฮไลท์ต่างๆที่น่าสนใจออกมาแล้ว ในภาพรวมเนี่ยคอนเสิร์ตจะมีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด เพลง บรรเลงไล่ไปตามในเรื่องของเกมเลย โดยเพลงธีมของดินแดนแต่ละที่ก็จะมายำรวมกันเป็นเมดเล่ให้มันกระชับ ไฮไลท์ของงานเลยคือเพลงประกอบเหตุการณ์เดทที่ Gold Saucer โดยในวิดีโอที่เล่นประกอบเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเดทกับแอลิสครับทำให้พอแอลิสออกมาเนี่ยแฟนๆแอลิสก็กรี๊ดลั่นราวกับว่ากำลังประกาศชัยชนะยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนับ เราก็จะได้เห็นแอลิสแสดงเป็นเจ้าหญิงลูซ่าซีนร้องเพลง No Promise to Keep ก็เป็นเวอร์ชันคลาวสบตากับแอลิสส่วน สอง เพลงสุดท้ายก็เป็น One Wing Angel Reborn เล่นประกอบฉากที่แอลิสออกมาช่วยคลาวสู้กับเซฟิรอธปิดท้ายงานด้วยเพลง Aerith's Theme Return to the Planet กับฉากที่คลาวพยายามไล่ตามแอลิสที่หายไปในป่านิทานครับเรียกว่างานนี้ไม่ได้จบแบบเอามันแต่จบแบบเอาให้จุกและอ้างว้างกลับบ้านกันไปไม่ถูกเลยทีเดียว ในส่วนของสินค้าที่น่าสนใจ ปีนี้เสื้อสวยมากอย่าลืมกำเงินไปซื้อกัน แล้วก็มีแท่งไฟ Buster Sword ราคา หกสิบ ดอลที่ไม่มีฐานมาให้ด้วย กับพวงกุญแจ Buster Sword ราคา สามสิบ ดอลครับ เชี่ยแพงชิบหายสำหรับการแสดงที่ไทยจะเป็นวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ครับเพราะเวลา หกสิบ วินาทีหมดแล้ว